สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เฮามาพบมาพ้อกันคือเก่าเฮาจะมาอ่าแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการหย่านมงัวแนวใดบ่ให้ลูกงัวของเฮาหยุดชะงักนะคะ พี่น้องอ่าลูกงัวของเฮาตอนนี้อายุได้หกเดือนเต็มแล้วนะคะ พี่น้อง สิ่งสำคัญนี่คือก้อนเกลือแร่เลยค่ะอ่าเกลือแร่นี่ก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่นว่าเพิ่นอ่าบ่ได้กินนมแม่เพิ่นแล้วสารอาหารบางชนิดนี่คือมันจะขาดหายไปนะคะก้อนเกลือแร่นี่เราต้องหัดให้เพิ่นให้เพิ่นเลียเลยนะคะ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ให้เพิ่นกินน้ำเก่งกินหญ้าเก่งนะคะก้อนเกลือแร่อ่าอันดับต่อมาที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่จะหย่านมเพิ่นนะคะ พี่น้องนั่นก็คือเราจะเราจะหาขุมหรือหาเมามาใส่ให้เพิ่นนะคะ พี่น้อง เพื่อหยังก็เพื่อถ้าแม่นว่าเราจับแยกเพิ่นอีหลีอ่าเราเอาออกไปเลี้ยงไปล่ามนะคะเราต้องผูกแยกกันกับแม่เพิ่นนะคะ พี่น้องบ่ให้บ่ให้เพิ่นใกล้แม่เพิ่นนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็หกเดือนเต็มแล้วค่ะ พี่น้องน้องนับตังเนี่ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกทุกทุกครั้งก็คือประมาณเราจะหย่านมเพิ่นก็ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่คือแม่เพิ่นมีอาการเป็นสัตว์ช้าแล้วก็เพิ่นแม่เพิ่นค่อนข้างที่จะผอมนะคะเราก็เลยต้องจับแยกอ่าหย่านมเพิ่นนะคะ พี่น้องเนี่ยเบิ่งแม่เพิ่นค่อนข้างที่จะผอมเลยรอบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นสัดอยู่ค่ะพี่น้องอ่าประมาณเดือนที่แล้วนี่เนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ชัดเจนปานใดนะคะก็รอเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการว่าเราจะอ่าทำการหย่านมเพิ่นด้วยวิธีใดก็จั่งค่อยติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็คืออ่าเพิ่นยังอยู่กับแม่เพิ่นนะคะ นี่หลังจากที่เราใส่คุ้มให้เพิ่นแล้ว
นับตัง
หรือว่าใส่เมาภาษาอีสานก็เอิ้นใส่เมานะคะ พี่น้องเนี่ยเพิ่นก็จะอ่าเราก็จะสามารถที่จะผูกเชือกเพิ่นได้นะคะ ฝึกฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกการอ่าการย่างการกรณีเชือกเกี่ยวขาเพิ่นก็จะอ่าย่างได้ช้าลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่นเพิ่นเหยียบเชือกจั่งซี้การกระโดดโลดเต้นของเพิ่นก็จะช้าลงเฮ็ดให้เพิ่นมีสมาธิขึ้นนะคะ พี่น้องเนี่ยใส่เมาก็คือถ้าเราใส่เมานี่คืออ่าฝั่งที่มีห่วงจะอยู่ฝั่งทะซ้ายเนาะพี่น้องเนาะอันดับต่อมาก็คืออาหารเสริมที่เราจะเตรียมให้เพิ่นเพื่อบ่ให้เพิ่นหยุดชะงักนะคะ พี่น้องบ่ให้เพิ่นผอมในส่วนของลูกงัวนี่นะคะเราได้เปลือกกล้วยมาเนาะเปลือกกล้วยนี่เป็นเปลือกกล้วยร้านกล้วยทอดอ่ากล้วยแขกนะคะ เพิ่นให้มาเพราะว่าเพิ่นขายกล้วยแขกนะคะ มันก็จะมีบางส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ พี่น้องติดตรงบริเวณหัวหรือว่าหางหน่วยกล้วยนะคะ มันก็จะมีรสหวานๆแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่น เพิ่นปอกกล้วยก็คือมันจะเหลือตรงจุกมันอยู่นะคะ ที่นี่ อ่าในขณะเดียวกันนะคะ ในขณะเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะทำการนะคะ ให้ยาถ่ายพยาธิเพิ่นนำนะคะ พี่น้อง เพื่อถ่ายพยาธิของเพิ่นงัวบางโตนี่นะคะ พี่น้องถ้าเฮาจะสังเกตเบิ่งบ่ว่าเฮาจะเอาหญ้าให้เพิ่นหลายปานใด งัวเพิ่นก็จะบ่ค่อยอ้วนนะคะ พี่น้องสาเหตุก็มาจากอ่าเฮาบ่เคยถ่ายพยาธิให้เพิ่นเลยนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้น อ่างัวน้อยของเฮาเนี่ย สิ่งที่จำเป็น ก็ยังต้องถ่ายพยาธิให้เพิ่นนำ ไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องเนี่ยยาถ่ายพยาธิของเฮานี่ก็จะเป็นแบบเม็ดเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้อ่าใส่เพิ่นหมดเม็ดนะคะ เพราะว่าอายุเพิ่นยังน้อยอยู่น้ำหนักเพิ่นยังน้อยอยู่นะคะ พี่น้องเฮาก็จะบด บดแล้วก็ผสมไปในส่วนของอาหารเม็ดที่เฮาเอาใส่กับเปลือกกล้วยนะคะ พี่น้องผสมกันลงไปเลยนะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่า น้องนับตังนี่คืออายุได้หกเดือนเต็ม อ่าเฮาได้ฝึก คลิปก่อนๆเฮาได้ฝึกให้เพิ่นกิน เปลือกกล้วยแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เคยแตะในส่วนของอาหารเม็ดอาหารข้นเลยนะคะ มามื้อนี้เฮาจะเฮ็ดไปพร้อมกันก็คือเฮาจะใช้วิธีเอาเปลือกกล้วยผสม อาหารเม็ดให้เพิ่น นี่มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เป็น สองสาม ชั่วโมงนี่บ่แตะเลยค่ะพี่น้องดมกลิ่นแล้วแตะๆแล้วก็ไปเลยค่ะพี่น้อง พอดึกๆมานี่เฮาก็จะปล่อยเพิ่นไว้ดึกๆมานี่ก็คือ เพิ่นจะมากินเองของเพิ่นนะคะ นี่คือวิธีการฝึกนะคะเฮาก็จะเอาไว้ตรง รางหญ้ารางรางฟางนั่นล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็จะมากินของเพิ่นเองนะคะ พอหลังจากที่เฮาใส่เปลือกกล้วยให้เพิ่นคุ้นชินแล้วกับอาหารเม็ดนะคะครั้งต่อไปถ้าเฮาบ่มีเปลือกกล้วยเฮาก็สามารถที่จะให้อาหารเม็ดเพิ่นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของอาหารเม็ดอาหารเสริมนี่นะคะ พี่น้องเฮาจะให้เพิ่นสองเทื่อ ต่อมื้อนะคะเทื่อละประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ พี่น้อง จะบ่ได้ให้หลายเนาะเพราะว่า อ่าจะให้เพิ่นกินฟางแล้วก็กินหญ้าส่วนหนึ่งนะคะ นี่นะคะยามมื้อเช้าเราก็จะให้ครึ่งถ้วยแล้วก็ยามมื้อแลงนี่คือเราจะมีเปลือกกล้วยมาเสริมอยู่แล้ว เราอาจจะให้ในส่วนของอาหารเม็ด น้อยลงเป็นครึ่งของครึ่งนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่ในส่วนของเปลือกกล้วยผสม ผสมให้เพิ่นกินนะคะอ่า ร่างกายของเพิ่นก็จะบ่ได้หยุดชะ ชะงักนะคะ พี่น้องเพิ่นจะได้แข็งแรงเนาะ จะได้มีภูมิต้านทาน นี่นะคะก็ถือว่ากินดีเลยล่ะค่ะหลังจากที่เพิ่นได้ชิมรสชาติไปแล้วเพิ่นชินแล้วเพิ่นก็จะกินของเพิ่น นะคะเกลี้ยงทุกรอบนะคะพี่น้อง แล้วก็จะบ่เฮ็ดให้ บ่เฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกว่า เพิ่นหิวนมนะคะคือเพิ่นมีอาหารเพียบพร้อมเลยนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฟางน้ำอ่าอาหารเม็ดแล้วก็เฮาก็จะเอาหญ้าพยายามเอาหญ้ามาให้เพิ่นแบบ อ่าให้เพิ่นได้กินเต็มที่นะคะเพิ่นก็จะบ่บ่ค่อยฮ้องหาแม่นะคะพี่น้องนี่คือการเตรียมการของเฮา เบิ่งค่ะพี่น้อง ก้อนเกลือแร่อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้ขาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ขาดเลยก้อนเกลือแร่นี่เฮาแขวนไว้นี่ เพิ่นจะเลียกินของเพิ่นเองดอกค่ะ ถ้าเพิ่นเคยเลียเคยชินแล้วนี่คือเพิ่นจะเพิ่นจะเลียกินตลอดนะคะจั่งแม่นี่แรกๆเพิ่นก็บ่กินคือกันนะคะพอเพิ่นบ่กินเฮ็ดแนวใดก็คือวิธีการของเรานี่คือจะใส่รำนะคะ ใส่ห้ำนะคะห้ำอ่อนหรือห้ำแก่ก็ได้นะคะพี่น้องจากที่เพิ่นเคยกินห้ำแล้วอ่าเพิ่นก็จะได้กลิ่นหอมของห้ำนะคะ เพิ่นก็จะไปเลียนะคะเลียก้อนเกลือ เนาะ นี่มื้อที่สองแล้วค่ะพี่น้องเราฝึกให้เพิ่นกินหัวอาหารนี่ค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่นจะตาแฉะนะคะพี่น้อง อ่าตาแฉะมีขี้ตามีขี้ตาเปียกขี้ตาแฉะนะคะ ซึ่งวิธีการรักษาโดยภูมิปัญญา ชาวบ้านแต่พ่อแต่แม่เราพาเฮ็ด กะย้อนกลับไปเบิ่งนะคะในคลิปก่อนๆที่เราได้ได้แชร์ประสบการณ์ไปเนาะวิธีรักษา อ่ากรณีงัวน้ำตาไหลขี้ตาแฉะเฮ็ดแนวใดนะคะพี่น้อง มื้อเดียวเท่านั้นเด้ล่ะค่ะพี่น้องมามื้อใหม่มาก็คือแห้งเลยนะคะ นี่นะคะ เพิ่นก็ถือว่ากินดีนะคะพี่น้องกินหัวอาหารเนาะ หญ้ากับฟางนี่อย่าให้ขาดเลยค่ะพี่น้องในในรางนี่ค่ะเราพยายามหามาใส่ไว้เพิ่นเพื่อ เพิ่นจะบ่ได้รู้สึกหิวหรือว่ารู้สึกว่าอยากกินนมแม่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็ จะบ่ได้ร้องนะคะ ก็เป็นการฝึกเบื้องต้นนะคะฝึกการกินหัวอาหารเม็ด อ่าอาหารเสริมที่เราได้ให้เพิ่น กินหญ้าหลายๆกินหัวอาหารเม็ดหลายๆมีอาหารเสริมนะคะ นี่นะคะ ฝึกไปจักสองสามมื้อนี่ค่ะพี่น้อง เราก็สามารถที่จะรู้ได้แล้วว่างัว งัวน้อยของเรานี่ อ่า ให้การตอบรับแบบใด เราพอที่จะหย่านมเพิ่นได้แล้วยังนะคะ ทีนี้เราก็จะลองหาวิธีการที่จะหย่านมเพิ่นว่าวิธีใดจั่งจะเหมาะสำหรับงัวน้อยเรานะคะพี่น้อง อ่า ตำราบางตำราก็อาจจะใช้ได้กับงัวบาง บางโตเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จั่งค่อยศึก ศึกษาไปว่าวิธีการ อ่า หย่านมวิธีใดที่จะเหมาะสำหรับงัวของเรานะคะ เฮ็ดให้งัวเราบ่รั้ง เฮ็ดให้งัวเราบ่ร้องหาแม่นะคะ คือคนเลี้ยงงัวนี่ประสบการณ์นี่คือ ถ้าได้เลี้ยงเองนี่คือจะเรียนรู้ไปเองนะคะ ว่าวิธีไหนที่จะเหมาะสำหรับ อ่า การเลี้ยงงัวของเรานะคะ นี่พี่น้อง เมาเราก็ใส่แล้วเรียบร้อย เตรียมการไว้แล้วค่ะพี่น้อง ไว้ถ้าผูกเชือกเนาะ เพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าเราจะเอาไว้คอกได้ตลอดนะคะพี่น้อง เราก็ต้องเอาไปเลี้ยงไปล่ามนำ ถ้าแม่นว่ายานมเพิ่นอีหลีนี่คือเราต้องผูกแยกบ่ให้เพิ่นถึงแม่เพิ่นนะคะพี่น้อง เราก็ต้องใส่เมาใส่ขุมให้เพิ่นนะคะ นี่หญ้านี่ก็กินดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง หญ้านี่เป็นหญ้าแปลงหญ้าของเราก็คือ อ่า มีอยู่หน้าคอกบางส่วนก็คือเราจะตัดให้กินยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิธีการดีๆที่อยากมา ก็ค่อยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับมือใหม่หรือว่า อ่า คนที่เคยเลี้ยงชำนาญแล้ว ก็แชร์ประสบการณ์ได้นะคะพี่น้อง เจอปัญหาจั่งใดแล้วเฮ็ดจั่งใดถูกผิดก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ